เห็นจังไดวะ
หยอด อ่ะเปิดนี่
พ่อเอกเอาหยังพ่อ
หยอดก่อนให้มันกินเงินก่อน
พ่อเอกเอาหยัง
แล้วกีฬาจะหยอดตู้
เดี๋ยวค่อยหยอดกลับมาก่อน
กินบ่ได้บ่สิกินน้ำอยู่นี่
อ่ะหนูหยอดเลย
เอาหยอดเนี่ยอันนั้นก็เอาสิ
อ่ะเอา
ลองหยอดมึงเร็ว
อ้าวได้หนูเลือกเลยโอ้ได้แล้ว
มันไม่มีน้ำส้ม
อันนี้น้ำเปล่าอ่ะเบียร์เป๊ปซี่ อันนี้อะไรวะ
เอาบ่น้ำบ่
มันก็กินไม่
น้ำ
น้ำ
ได้
มะนาว
เอาน้ำเปล่าให้เอา
อันนี้น้ำชาอันนี้ชานมไข่มุกอันนี้กาแฟ
เอาน้ำเปล่าห้องใส่
โอ้
เอาอะไรลูก
อันนี้อะไรเนี่ย
เอาแม่เนี่ยคน
อะไรไม่รู้
โออิชิไหมชา
เอาแม่
ชาเขียว
พวกชาเขียว
โอ้
<laughs> อย่าไปกดเบียร์นะลูกอันนี้เบียร์เด้อ
พอเอาหยัง
สวัสดีพ่อพรภัยค่ะ
พอยัง
โมโหเอาน้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่าอันหนึง
นะกดเลย
พูดน้ำเปล่าเออนั่นแหละ
เอาเบียร์จักบวง
เออนี่เอาได้เหรียญมาแล้วเออ
เออ เบียร์กับน้ำเปล่าบ่ต่าง
อ๋อมัน
อุ้ย
กันบ่หลาย
ทอน
แม่นครับ
ต่างกันบ่หลายบาท
อัตโนมัติ
ใช่
คันอยู่ฮ่องกงอะพ่อเอก
เหรียญนี่ไม่ใช่เหรียญบาทบ้านเรานะลูกอันนี้คือเหรียญ 100นะ
บางร้าน น้ำเปล่าแพงกว่าเบียร์
แม่นี่เบียร์กับ
เอาเหรอ
เห็นบ่น้ำเปล่า
เมน
100 นี่ซื้ออะไร
250 เบียร์
ดี
ก็ได้
นั่น
จังเลย
ใช่ไหม
ใช่
เย็น
แบบ
400 400นะ
น้ำ
ครับ
ถ้าสมมติ
เปล่าแพงกูเบียร์ค่ะ
งานอาซาฮีอะ
หมดแล้วบอ
ถ้าสมมติเขาบอกว่าอันนี้280เราก็นับ
เราก็ใส่
หนึ่งร้อย
100 สองอัน
เป็นบ้านเท่ากับอาซาฮีเนาะ
เนี่ย อันนี้คือ100แล้วดิ
สองอันนี้100
อืม อันละ100 บาท100 เยน
อันนี้ก็